วันนี้ก็มา ธรรมะสัญจร เดี๋ยวเอาไมค์ให้โยมคุยเดี๋ยวโยมขยับอันนี้ก็ได้นะจะได้คุย ขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ล้ม
ล้มเหรอเอา ฮะ เอาตรงนี้ได้เอาโยมนั่งนะโยมนั่งเลยโยมนั่งเลย นั่งไว้ ขยับออกมาหน่อยดีกว่าไหม ขยับ เอา walker ออก ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเดินไม่ได้
ไปโดนอะไร
ล้ม
ล้ม
จ้ะ
อยู่ๆล้มหรือว่าล้มรถเครื่อง
ล้มดึงของในบ้านเนี่ยมันเยอะจัด ก็ดึงออกถอย ที่นี่รองเท้ามันติด เลยล้มเลย
ทีนี้ล้มแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ต้องใช้ไอ้นี่
ล้มสะโพก
จ้ะ
กระดูกเหรอ
ตอนแรกมันก็จะเดินได้แล้วล่ะทีนี้ ไปนอนอยู่ตรงหน้าตู้เย็น จะไปเปิดเอาตู้เย็นทีนี้มันล้มหน้าอย่างเงี้ยล้มเหมือนตะครุบกบอ่ะ
ล้มซ้ำอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ ตอนแรกมันเดินได้แล้ว
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
67
67แล้วก่อนนั้นทำอะไร
ไปเป็นคนสวนอยู่บิกโตน
อ๋อ คนสวนอยู่บิสโตน
จ้ะ
อ๋อตัดหญ้าต้นไม้อย่างนั้นน่ะ
จ้ะ
แล้วโยม สามีอยู่ไหม
ไม่อยู่
อยู่คนเดียว
จ้ะตอนนี้อยู่กับหลานลูกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวรายรับ
รายรับไม่มีเลย หมด
เหรอ ไม่มีแล้วเอาอะไรมาจ่าย
ได้เงินคนแก่อย่างเดียว แล้วก็บัตรรัฐ300
อยู่แค่นั้นเหรอ
จ้ะ
แล้วเด็กๆเขาไม่ได้ให้เหรอ
ให้มั่งไม่ให้มั่ง
สรุปแล้วก็คือ เอาตอนนี้ถามจริงว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ที่เป็นของตัวเองที่จะใช้
ตอนนี้เหรอก็ได้เงินจากพวกบ้านน่ะ
พวกบ้านคือ
เขาเสียชีวิต ได้เงินอุบัติเหตุ
อ๋อ ได้ยังไงเขาให้เป็นก้อนมาเหรอ
ก็ให้เป็นก้อนมาใช้มาเป็นปีแล้ว
อ๋ อทยอยใช้ไปเรื่อยๆ
จ้ะใช้ทีละนิดใช้ค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นแหละ แต่ของกินนั้น หลานไปเอาที่วัดมาวัดเนี่ย
แล้วถ้าหมดก็หมดเลย
จ้ะหมดก็หมดเลย
ได้เยอะไหมอุบัติเหตุ
มันได้มาแสนกว่าบาท ก็ใช้มาเรื่อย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  ค่าน้ำค่าไฟ
และตอนนั้นเราล้มไหมยัง
ล้ม
ไม่โยม
ยังพวกบ้านตายพอดี ตาย ไอ้วันที่18 สิงหา 66
ก็เลยจะแค่เงิน
จ้ะ
ก้นถุงอยู่แค่นี้เนาะ
จ้ะ
ทยอยจ่าย
แต่ ค่าน้ำค่าไฟแต่กับข้าวก็ไป
คิดว่าอีกเมื่อไหร่จะหมด
ก็ เดือนสองเดือนก็ ถ้าใช้จริงๆอะมันก็หมดไวอะถ้า ก็ ไม่ค่อยได้นี่แหละเบิกมาก็มาใช้ค่าน้ำค่าไฟอย่างเดียว
แล้ววันวันหนึ่งไปซื้ออะไรมากินบ้างกับข้าวอาหาร
ไม่ได้ซื้อหลานไปเอาที่วัดมา วัดเนี่ย
อ๋อ
วัดไปต่ำเนี่ย
ส่วนใหญ่เงินทองก็ไม่เข้าใครออกใครใช่ไหม
จ้ะไม่เข้าใครออกใครแล้ว
แล้วต้องไปหาหมออยู่ไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
จ้ะ นี่ตอนนี้มันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่นี้มันมาหัวเข่าเนี่ยหัวเข่า มันเสื่อมแล้ว ก็พอเดินได้อยู่ในบ้านหุงข้าวหุงปลาล้างถ้วยล้างจานได้
ยอมแก่ยังตอนนี้
แก่แล้ว
แก่แล้วนะ
ถ้าทำงานได้ก็ยังไม่แก่
โอ้ มีหน้าคนมันถึง ไม่ยอมหยุดทำแต่งานก็ไม่อยากแก่จังเลย ถ้าให้เลือกได้ตอนนี้ชีวิตจะเลือกเป็นอะไรถ้าเลือกได้สมมติ ถ้าสมมติเขาให้เลือกได้ตอนนี้โยมจะเลือกชีวิตแบบไหน
ก็อยากจะให้ แบบขาหายแล้วเดินทำงานอย่างเงี้ย
โยมตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ระหว่างสุข กับความทุกข์เนี่ย โยมแยกแยะได้ไหม สุขเป็นยังไงทุกข์เป็นยังไงไม่สุขไม่ทุกข์เป็นยังไง
โอ้ ความสุขนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่รู้
ไม่รู้เลย
รู้แต่ทุกข์อย่างเดียว
อ๋อ และอะไรสำหรับโยมบ้างที่ว่าคำว่าทุกข์
แล้วตอนนี้ยิ่ง พอบ้านมาอยู่ยิ่งทุกข์ใหญ่ มีพวกบ้านยัง ช่วยคิด
มันก็ไม่มีที่พึ่งใช่ไหม
จ้ะไม่มีที่พึ่ง
ไม่มีที่พึ่ง และไม่รู้จะพึ่งอะไรด้วยเนาะ
จ้ะ
ความแก่เป็นทุกข์ไหม
ความแก่เป็นทุกข์ไม่ทุกข์หรอก
นะ
จ้ะ มียังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ที่ต้องการคือไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ป่วย
จ้ะ จ้ะ
ได้ทำงานมีแรง
จ้ะ
จะได้หาเงินได้ แต่ถ้าต้องการมากกว่านั้นโยมต้องการอะไร
ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว มันหมดหนทางแล้วตอนนี้
อ๋อมันไม่มีหนทาง
จ้ะ ถ้าทำงานได้ก็ยัง เรายังสู้ได้ทีนี้ทำงานไม่ได้ หมดหนทาง
ครับนั่งไว้วันวันหนึ่ง
จ้ะ นั่งมองก็ไปทำงาน
แต่ตอนนี้เวลาเดินต้องใช้ walker ไหม
ใช่จ้ะกลัวล้ม ถ้าล้มแล้ว มันไม่มีใครดูแลอ่ะ พี่น้องก็อยู่ไกลเงี้ย
ไม่มีสมบัติได้เลย
ไม่มี
แล้วที่ไร่ที่นาอะไรมีไหม
อันนี้เช่าเขาไม่มีจ้ะ
นี่บ้านเช่าด้วยเหรอ
อันนี้เช่าที่เขา
อ๋อเช่าที่
จ้ะ เช่าที่เขา แต่บ้านฉันไม่ได้อยู่นี่หรอกมันเกิด อยู่กำแพงเพชร
แล้วอีกท่าไหนถึงมาอยู่ที่นี่
ได้สามีที่นี่ไง
อ๋อ นานยังมาอยู่นี่
โอ้ ตั้งแต่ลูกอยู่โรงเรียนป.5 น่ะ
โยมมีลูกกี่คน
3
แล้ว
ตายไป2
อ๋อ
หัวท้าย
ทำไมอ่ะถึงตายก่อน
ไปทำงานบิดโตนเริ่มแรกเลย
อ๋อ
ไปรถมากับเพื่อนนี่เขาขี่รถเร็วไงลงไปนู่นเลยถนนนะ ไปตกไปในร่อง
ตาย
จ้ะ
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกคนนึงก็ พี่มันไปทหารกลับมาก็มาซ่อมรถก็ จะไปซื้อไอ้นั่นซื้ออาหารไอ้ซื้อขนมปังจะมาตกเบ็ด ตายตรงสี่แยกวัดสามิตรเนี่ย
อุบัติเหตุอีก
จ้ะ
และคนหนึ่ง
อีกคนก็อยู่
ก็ ยังไง
ไม่ค่อย อะไรแล้ว เก พวกบ้านก็มาตายตรงเนี้ยตรงศาลกุมารเนี่ย ไปส่งฉันตอนเช้า
อยู่ๆตายเลยหรือว่าเป็นอะไร
แบบรถไถเขา จอดเช้ามืดอ่ะอีตอนไปเนี่ยไม่มีรถ
อืม อืม
พอเขามาปุ๊บมันมีรถไถอยู่ข้างๆแล้วทีนี้มันรถปิกอัพมันก็นำหน้าหมอไปนี่มันก็ มันไฟมันสูงมันก็เห็นใช่ไหม หมอก็รถปิกอัพก็ หลีกไปหมอก็มาสวนพอดีเลย
อืมโอ้ตกลงอุบัติเหตุทั้งเลยทั้งสามคน
จ้ะ
ทั้งสามีทั้งลูกชายสองคน
จ้ะ ไปส่งฉันทำงานฉันไปตี 5กว่า
และโยมพบ คำว่าความสูญเสียเป็นไงแต่ละครั้ง
โอ้ พูดไม่ต้องพูดถึงนะ
เหรอ
จ้ะ
หัวใจมันจะ
โอ้
อ่อนยวบลงนะ
จ้ะ ไม่มีแรงเลยอ่ะ ไปตอนแรกไปทำงานอยู่นู่นหน้าวัดธรรมนู่นพอลูกตายปุ๊บ ตอนนั้นยังขี่รถมาได้ขี่รถไปรับศพที่โรงพยาบาลทีนี้พอไปทำงานปุ๊บไม่มีแรงเลย ทำไปก็แบบคิดอ่ะ
อืม
ทีนี้มาถึงบ้าน ก็ ไอ้ห่ากูสู้อีกสักตั้งหนึ่งเถอะวะ พูดคนเดียวอะนะบอกว่า ลองสู้อีกสักตั้งหนึ่งก็สู้มาเรื่อยๆจนพวกบ้านมาเสียเนี่ย
แต่ มันทำให้อ่อนแรงได้เลยนะ
จ้ะ
ความเสียใจเนี่ยเนาะ
จ้ะ
มันมีอิทธิพลเยอะนะ
ตอนนี้ยิ่งหนักเลยตอนเนี้ย
มันหลอนบ้างไหม
มันก็มีมั่ง
บางที เหรอ
จ้ะ
ความรู้สึกเนาะ
จ้ะ
มันเหมือนบางทีเรายังยอมรับมันไม่ได้เนาะ
จ้ะ ถ้าเดินได้มันก็ยอมรับได้มั่งแต่นี้เดินไม่ได้นี่มันยิ่ง
คิดหนักไปอีก
จ้ะ หนักยิ่งกว่าเก่าอีก
คำว่าอนาคตมันคงไม่รู้จะคิดแล้วนะ คิดแค่ว่าอยู่ยังไง
จ้ะ
ไม่อดตายเนาะ
จ้ะ
ไม่รู้จะแนะนำไงเพราะสุขภาพร่างกาย จะไปทำอะไรก็คง ยังใช้ walker อยู่ จะไปขายของมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือน
ไม่ได้ไม่ง่ายแล้ว
แย่งกันขาย
จ้ะ
แม่ค้ามากกว่าคนบางที
ต้องหาปลูก ผัก กินเองเหอะ ไปทำงานไม่ได้ก็ต้องหาปลูกผักปลูกใส่กระถางเอา
แล้วถ้าเอาเงินไว้นี่โยมเก็บไว้เองได้ไหมหรือว่าต้องไปแบ่งให้คนอื่นถ้าสมมติว่าถ้าจะมาเอาเงินให้โยมเป็นหมื่นอย่างเงี้ย โยมจะเก็บไว้ใช้เองหรือต้องแบ่งให้ใครไหม
ต้องเอาไปฝากไว้
ฝากใช่ไหม
จ้ะ เราต้องเอาไปฝากไว้ไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆจ่ายไป
จ้ะไม่ได้ไม่ค่อยไว้ใจ
แต่ก่อนนั้นนี่ทำอาชีพฆ่าสัตว์ไหมเนี่ย
ไม่ทำสวนบิดโตน
เป็นคนสวน เป็นกวาดใบไม้มั่งตัดหญ้าตัด อย่างเงี้ย มานี่ มาอยู่เนี่ยไม่เคยที่ว่าความสบายอยู่ตรงไหน
โยมเชื่อเรื่อง บาปบุญคุณโทษไหม
เชื่อ
ผิดถูกชั่วดี
จ้ะ
โยมเชื่อเรื่องภพหน้าไหมชาติหน้าไหม
เชื่อ ไม่รู้จะไปเกิดเป็นอะไรเลยชาติหน้า ต้องทำใส่บาตรทำบุญอย่างนั้นแหละ
ได้เคยสวดมนต์ภาวนาบ้างไหม
เคยจ้ะ
ไปทำช่วงไหนจ๊ะ
ทำช่วงกลางคืนอ่ะ มันเนี่ยที่เวลาไปทำงานวันพระทีก็ไม่ได้หยุดนะคือเราซื้อกับข้าวไปแล้วก็ไปใส่บาตรแล้วก็ไปทำงานทำอย่างเงี้ยทุกเที่ยว
ได้เคยภาวนากำหนดพุทโธอะไรไหมใจ เคยฝึกสติ ทำสมาธิไหม
ยังไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
อ่ะ
งั้นช่วยโยมไปสัก ของโยมจะให้โอนเข้าบัญชีหรือว่าจะเป็นเงินสด
โอนเข้าบัญชีเยอะ
เข้าบัญชี
มันง่ายดี
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราโอนให้ไม่เลยเดี๋ยวจบรายการโอนให้
นะแจ้งตัวเลขอย่างเดียว
ฮะ
แจ้งตัวเลขอย่างเดียว
อะไรนะ
แจ้งตัวเลขว่าโอนเท่าไหร่
เดี๋ยวไว้โยมใช้สัก20,000นะ
จ้ะ
ไว้
โอนเข้าบัญชีเลยง่ายดิ
จะเอาเงินสดไว้ใช้สัก1,000ไหม
ไม่เอา
มันได้ส่งกี่พันเองนะ
ไม่เอา
เพราะว่าเงินคนแก่ออกวันนี้แล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่10เงินคนแก่ออก
ออก10ออกคนแก่ เอาวิทยุมาไปเดี๋ยวให้โยมได้อยู่กับ ธรรมะบ้างมีที่พึ่งทางใจบ้าง ทางกายก็อย่างที่ว่าช่วยได้เท่า นี่หนังสือ อ่านหนังสือได้ไหม
ได้
หน้า1สวดมนต์เช้าหน้า2หน้า23สวดมนต์เย็นทำวัด อันนี้เป็น เทปใหม่เลยนะโยมวันนี้เริ่มออกเป็น เทปใหม่ การสวดมนต์ก็จะเป็นเสียงพระอาตมานำ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะอัดยังไงต่อแล้วก็บันทึกไว้ที่เกือบ400แท็กนะ เกือบ400แท็กแต่ถ้ากี่ชั่วโมงก็ยังไม่ทราบนะ พระท่านแจ้งมาว่าเกือบ400แท็ก ก็ยังเหมือนเดิมทำวัดเช้า เลข1ทำวัดเย็นเลข2นะ
จ้ะ
วิธีใช้ก็ไปเสียบไฟ
จ้ะ
พอเสียบไปฟังไปคืนหนึ่งถอดออกมาแล้วก็สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องเสียบไฟ
จ้ะ
พอใช้ได้2ระบบเนี่ยนี่เป็นถ่านแห้ง
จ้ะ
รุ่นนี้จะเป็นถ่านแห้ง จะไม่ใช้เป็นถ่านแบบสมัยก่อน แต่ว่าต้องไปชาร์จไฟก่อนวิธีเปิดเนี่ยปุ๊บ เนี่ยเลข 1จะทำวัด
จ้ะ
โต เยนะภะคะวะ
เดี๋ยวลองฟังดูเสียง
โย โส ภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขา โตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ทำวัดเช้า
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสการเร หิยะถาระหัง อาโรปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุ
คนเราจะมากมีแต่ใจเก่าๆนะ ปฏิบัติทำให้มีใจใหม่ขึ้นมาบ้าง
มีการ
โยมรู้ไหมทุกวันนี้ มันตรงกับที่ปราชญ์เขาแต่งว่าโทษผู้อื่นแลเห็น เป็นภูเขา โทษของเราแลไม่เห็นเท่าเส้นขน จริงโยมตดคนอื่น เหม็นเบื่อเราเหลือทน พอเวลาตดของตนถึงเหม็นก็พอดมนะโยมนะ ไม่เป็นไรของเราเอง
ใช่สูดแรงๆไปเลย
มักเป็นอย่างนี้ <coughs> เวลาเราผิดอะไรขึ้นก็ รู้สึกจะเข้าข้างตัวของเราเสมอ
ก็เรื่องจริง
สิ่งเหล่านี้มันเป็น
เวลาทะเลาะกับใครเนี่ยกูถูกก่อนเลยคนอื่นผิดพวกใครก็ว่าพวกกูถูก มันถึงทะเลาะกัน สงครามมันถึงเกิดขึ้นพวกกูถูกทั้งนั้นเลย อ้าวมอบให้ นะไปฟัง แล้วต่อไปถือเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะ ว่าเป็นที่พึ่งหัดท่องพุทธังตั้งนะโมสามจบได้ไหม
ได้
พอตั้งนะโมสามจบปั๊บก็บอกพุทธังสรณังคัจฉามิเคยท่องไหม
ไม่เคย
ไม่เคยโอ้โห
ไปแต่วัดอย่างเดียว
ได้แค่ให้ทาน ไม่ได้รักษาศีลไม่ได้เจริญภาวนาไม่ได้ อย่างไงก็ให้ฟังธรรมไปนะ
จ้ะ
ฟังแล้วจะรู้เองและนั่งเงี้ยโยมนั่งหรือโยมนอนหัด เอาสติอยู่กับปัจจุบันและกำหนด อยู่ข้างในว่าพุท โธ หรือจะตามลมว่าพุทเข้าลมออกโธหรือจะเอาคำว่าพุทโธ พุทโธ ให้ถ้าโยมอยู่กับพุทโธอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวใจโยมจะเบาเองก็ค่อย จะสว่างเพราะว่า พุทโธมันเหมือนเราพูดสิ่งที่ดี ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยพุทโธแต่ถ้าเป็นคำด่าคำสาปแช่ง มันจะมีสิ่งไม่ดี
จ้ะ
เกาะกลุ่มใจเราโดยเรารู้ก็ตามไม่รู้ก็ดี นี่ก็เรียกพลังงานดีๆนะครับพุทโธ พุทโธพอลึกถึงพุทโธให้รู้ว่าเราลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้นะ โยม1 นาทีก่อนจะจบนะ ใน ชีวิตของ คนนะโยม การเกิดมาเนี่ยบางครั้งบอกชีวิตที่เลือกได้ บางครั้งบอกชีวิตที่เลือกไม่ได้ มันก็อยู่ที่เรานะ จริงๆคำว่าการเกิดมาที่เลือกไม่ได้จริงๆเราเลือกมาแล้วนะ มาด้วยกุศลอกุศล มาด้วยทานมาด้วยศีล เมื่อที่เราไปสู่นรกก็ดีสวรรค์ก็ดีหรือภพน้อยใหญ่นั่นเราเป็นผู้ทำแล้วนะ เมื่อทำแล้วผลที่ตามมาเราก็ต้องเป็นผู้รับ ผลตรงนั้น นี่คือเราเลือกแล้วนะ แต่พอเกิดปุ๊บ เราจะบอกว่าเราเลือกไม่ได้เนี่ย มันค่อนข้างจะย้อนแย้งนิดหนึ่ง แต่เอาละ เมื่อเกิดมาแล้วเรา เราบอกเราเลือกไม่ได้ถ้าเลือกได้ทุกคนก็อยากเลือกให้รวย เลือกเป็นเศรษฐี เลือกชีวิตที่ดี ตั้งแต่ต้นตระกูล แต่ ทำไมเราจึง ไม่เป็นแบบนั้น ก็เป็นเพราะเหตุ นะผลที่ตามมาจริงๆชีวิตเราเป็นผู้เลือกแล้วนะ อย่างวันนี้พรุ่งนี้ ถ้าวันนี้เราทำสิ่งดีๆ เราปลูกอะไรพรุ่งนี้ มันก็จะเป็นสิ่งนั้นตามมานั่นเราเลือกแล้วนะ แต่ จะได้แค่ไหนก็อีกเรื่องว่าเราเอาใจใส่ แค่ไหนเราให้ความสำคัญแค่ไหนเราดูแลได้ดีแค่ไหนมีวิธีแค่ไหน ก็ขอฝากไว้นะ ก็เอาข้าวมาสัก10 ลูกก็ได้ไปให้โยมเขา
บวชพระ
ฮะ
งานบวช
ใครที่จะบวชพระ นะในเดือนหน้าคือเดือนพฤษภาคม นะเดือนพฤษภา วันนี้วันที่10นะ10 เมษายน 68บวชพระ ในพฤษภาวันที่10 68เหมือนกันนะก็อีก1 เดือนเต็มๆนะใครจะบวชก็รีบแจ้งเข้ามา ที่ 0928930455 0928930455 กติกาก็คือใครจะบวชเนี่ย ต้องท่องขันนาคให้ได้ด้วยปากเปล่า นะถ้าไม่ได้ก็ไม่บวชให้และก่อนจะบวช7 วันสุดท้ายต้องมาอยู่วัดดูนิสัยดูจิตใจดูข้อวัด ดูการปฏิบัติแล้วก็ต้องมาตรวจสุขภาพว่ามีโรคร้ายแรงไหม ดู แล้วก็คดีความยังมีค้างอยู่ไหมประวัติก็จะดูนะ อันนี้สำคัญแล้วก็บุหรี่ ต้องไม่สูบถ้าสูบแล้วต้องเลิกถ้าเลิกไม่ได้ก็ยัง ไม่สมควรบวช ที่วัดพระพุทธแสงธรรมนะ แต่ถ้าเราเลิกได้แล้วค่อยมาบวชในรอบต่อไปอาตมาจะมีในรอบนี้ก็ของ เทศกาลวิสาขะนะ และต่อไปก็จะเป็นมาฆะต่ออีกนะ วันอาสาหะต่อนะ ก็จะมีมาฆะวิสาขะอาสาหะแล้วก็ในช่วงเดือนธันวา
เข้าพรรษา
ช่วงธันวา ก็ขอ
ไม่ส
เจริญพรนะญาติโยม
ติดต่อเลข
0928930455 นะ ใครไม่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพทางวัดเราเป็นธุระมีเจ้าภาพให้นะ
ของไทย
สงกรานต์ใครจะมาก็เชิญนะ13 เมษายนสงน้ำในช่วงบ่าย ถ้าใครมาเช้าก็มาตักบาตรฟังธรรมในภาคเช้า 6:30 น.นะแล้วก็ มีสวดมาติกาบังสกุลปีหนึ่งเราทำครั้งหนึ่งนะแล้วก็บ่ายโมง ตรงก็ส่งน้ำพระ ไม่มีรถรับนะใครจะมาก็มานะมาเอง แล้วก็กลับก็กลับเองนะ เอาดูโอ้ของเยอะเลย เดี๋ยวจะโอนให้ หลังไมค์สาธุ อยู่ก็ได้นานเลยอ๋อมีถ้วยชามช้อนส้อมไข่
เดี๋ยวไปเอานู่น
เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน
ผมว่าคนก็เดิน
ฮะ เดี๋ยวสมุดมาก็ได้แต่ก็ต้องไม่เห็นเลขบัญชีเพราะบางทีเขาเซ็นเซอร์เหมือนกัน เรื่องส่วนตัว เนี่ยดูชีวิตโยม จึงบอกเขาว่าให้สุขภาพแข็งแรงทำงานได้ที่หวังนะ แต่ตอนที่เราแข็งแรงสุขภาพดีเราก็ต้อง หวังอย่างอื่น เนี่ยชีวิตของเรามันเลือกไปเรื่อยๆนะพอป่วยก็อยากให้หายป่วยพอตอนที่ไม่ป่วยก็ เราก็หาอย่างอื่นต่อ เนี่ย มนุษย์เราดิ้นรนกัน ไปเรื่อยๆไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหน แต่มา มีคำตอบแล้ว หยุดเกิดเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดเมื่อนั้นแต่ก่อนจะหยุดเกิดเราก็ต้องหยุดใจเราไม่ให้เกิด เท่านั้นเอง ก็มอบให้ 20,000 แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาเลขที่บัญชี บางที คนอายุมากๆคาดหวังกับลูกกับหลานพอบั้นปลายชีวิต มันไม่เหมือนเดิมเราแก่ลง เดินก็เก้งก้าง เคี้ยวอะไรก็หกเรี่ยราดบางที เคลื่อนไหวก็ช้า มันไม่เหมือนเดิมเงินทองก็หาเพิ่มเติมไม่ได้ ฉะนั้นโยมอย่าไปชะล่าใจว่าเราจะแข็งแรงแบบนี้สภาพเรายังคล่องแคล่วเรายังมีอำนาจอยู่ไม่เลย พอแก่ตัวไปอำนาจถูกริบรอนไปเรื่อยๆหมดสุดท้าย ไม่ว่าใครมาพิสูจน์ได้ เดี๋ยวเอาสมุดมา โยมวางนี่นะ ก็ปิด เลยนะ ปิดได้เลยอันนี้ส่วนตัว